ขนลุกซู่ ทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม พร้อมหวดอินโดนีเซีย สองทุ่ม คืนนี้รู้กัน สวัสดีครับ พบกับช่องตี๋ปั้นเพจนะครับ คืนนี้เรามาช่วยกันเชียร์ทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ของเรานะครับ ให้เอาชนะอินโดนีเซียเพื่อผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศ ในฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียน ยู ยี่สิบสาม ปีสำหรับ สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงในนัดนี้นะครับ สนามนะครับ ผู้รักษาประตูจะเป็นศิริวัฒน์แบ็กซ้าย ธนิสร แบ็กขวากิติชัย คู่เซนเตอร์ ทรงชัยจับคู่กฤษดา กลางรับสองตัว นัชชา กสิดิต หน้าต่ำสามคน มีทางด้านซ้ายเป็นพัทระนะครับ ตรงกลางเป็นทักษนัย ขวาเป็นพัชระ ศูนย์หน้าคาดว่าจะเป็นชูคิดครับ ไว้ยิงอินโดนีเซียหวดไฟแลบแน่นอน ฝากแฟนบอลไทยทุกท่านนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหนูทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม หักด่านอินโดนีเซีย เพื่อล้างตาในซีเกมให้ได้นะครับ ถ้าหากว่าชื่นชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องตี๋ปั้นเพจด้วยครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ